อื้อหือ
อืม
อื้อหือดาว
เดี๋ยวเรามาลองกินอาหารเวียดนามกันนะคะนี่ค่ะ
นี่นะครับ
ร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะติดถนนเลย
เฮ้ยนี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน สาวเวียดนาม
นี่นะ
เอ้ยกอมกา เดี๋ยวพามาดูกันอ่า
อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างในร้านนะคะ มาลองกินอาหารเวียดนามกันนะคะ นี่ค่ะ มีหลายเมนูเลยนะ แต่อ่านไม่ออก <laughs> เกาเหลาเห็นเขาแบบสั่งเยอะนะคะ
นี่
เกาเหลา
เออเดี๋ยวมาลองกินดูดีกว่าเกาเหลาเดี๋ยวมาลองกิน
แต่มาลองดูว่ามันคืออะไรเออ
นี่นะครับ
ลุ้นมากอะเวลาสั่งอาหารที่เวียดนามอะเราอ่านไม่ออกต้องใช้ Google Translate ดูน่ากินมากเลยอะเออมีอะไรเนี่ยหมูหรือเปล่า
<laughs> เออ <laughs> น่าจะเป็นเนื้อ
เนื้อแล้วก็เกี๊ยวอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเกี๊ยว
เออ ข้างล่างน่าจะเป็นอะไรอะเป็นข้าว
บะหมี่
เดี๋ยวลอง
สั่งเหมือนลองผิดลองถูกเลยเนาะเดี๋ยวมาลองกินอาหารเวียดนามกันนะคะอันนี้ชื่อว่าเมนูเกาเหลาค่ะทุกคนนะ
เออ เออ
มาเวียดนามก็ต้องกินอาหารเวียดนามค่ะให้ดู
นี่
นี่
จะเป็นเส้นนะ
เส้นแบบนี้เลยค่ะ เส้นเนี่ย แต่คล้ายๆบะหมี่นะแต่เส้นใหญ่กว่าบะหมี่อ่ะเอ
อือหือ อ่า
อนี่เขาเสิร์ฟพร้อมมีหมูด้วยนะคะ
มีหมูมีเหมือนเกี๊ยว
มีหมูมีผักใช่ค่ะ
อุ๊ยผักส่วนใหญ่จะของอาหารเวียดนามเนี่ยจะเน้นผักเยอะมาก
ใช่ค่ะ คนเวียดนามจะกินผักเยอะมากค่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบเกี๊ยว
เออ
เดี๋ยวมาลองกินดูนะคะ
มาลองชิมมาลองชิมดู
เขาบอก mix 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 เข้ากันค่ะ
เออ
เกาเหลาค่ะ แต่ไม่ไม่ในหัวคือแบบมีน้ำมีเอ่อมีน้ำมีหมูนะคะ
<laughs>
อันนี้แบบเกาเหลาเวียดนามค่ะ
อาจจะเป็นแค่ชื่อมันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ข้าวเราเดี๋ยว
มาสั่งอาหารที่เวียดนามดูรูปเอานะคะเราอ่าน
เออ นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะมันเขียนอย่างนี้นี่นี่
เราอ่านไม่ออกเนี่ยค่ะ นี่เส้นเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
ดูน่ากินมาก นี่นะครับ เขาเรียกว่าเกาเหลานะที่เวียดนาม
เกาเหลา
นี่หูดูดู
เดี๋ยวมาลองกิน
เนื้อน่ากินมาก อือหือดาว
อืม
เป็นไง
อืม
<laughs> ดูแววตาก็รู้เลยอะน่าจะแบบดีไหม
อืม
<laughs>
ทุกคน มันอร่อย
ใช่ไหม
อืม
นี่นะครับเกาเหลามิน่าล่ะเห็นพวกพี่ๆเขาโต๊ะข้างๆเขาสั่งแต่เกาเหลากันเต็มเลย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มันอืมรสชาติมันแบบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ มันคล้ายแบบบะหมี่แห้งผัดมาม่าอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน
เออ <laughs>
แล้วกินกับผักนะอร่อยมาก
นี่นะครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืม
นี่
หุยพี่ลูกเกาเหลา เกาเหลาอร่อยอ่ะ
อื้อหือดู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 
เนี่ย หุย เฮ้ยฉันฉัน love เมนูนี้
อร่อยใช่ไหม
ฉันชอบอ่ะ
<laughs> เออ
อืม นี่ค่ะ อันนี้ลองดูอันนี้ลองไม่รู้ว่าเกี๊ยวไหมลองดู
อันนี้เป็นเกี๊ยว เฮ้ยเสียงกรอบมาก
อืมเกี๊ยว
ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับให้ดู
อืม อุ้ยดาวถูกใจสิ่งนี้มาก
<laughs>
love เลยเมนูนี้
เออ
สิบเลยค่ะ
อือหือ
อืม
<laughs> ผ่านไหม
ผ่าน
<laughs>
สิบเลย
ใครมาเวียดนามมาลองได้นะ เออ นี่นะครับ
ฉันชอบนะเสิร์ฟพร้อมผักกับมันอร่อยมากมันเข้ากันมากเลยพี่ลุง
เราสามารถหากินได้ทั่วไปเลยนะฮะในเวียดนามนะครับนี่
อืม มีหลายร้านนะคะทุกคน
เออโหผักเต็มเลยอะ
เนี่ยผักเต็มเลย
ใครแบบสายแบบสายแบบ healthy นะ น่าจะชอบ
แล้วดูหมูเขาชิ้นใหญ่นะ
เออนี่
เออหมูเขาชิ้นใหญ่ แล้วทำไมมันเข้ากันมากเลยเนาะ
<laughs>
อืมดูในรูปว่านี่แล้วอ่ะมาลองกินอร่อยนะคะ
เออ
อุ๊ยอร่อยอ่ะพี่ลุง จริงๆชอบเมนูนี้ราคาสามหมื่นห้าพัน
<laughs> เออ
ดองค่ะหรือประมาณสี่สิบกว่าบาทค่ะนี่อร่อยแนะนำเลยค่ะเมนูนี้ดาวชอบมาก
เออ เออ